แต่ข้าวส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ให้คนกิน ที่นี่รวมถึงประเทศอุตสาหกรรม ข้าวถูกส่งต่อให้กับปศุสัตว์ หรือพลังงานชีวภาพ พลังงานจากหลุมแสงอาทิตย์ไล่วิญญาณแห่งความแห้งแล้งที่เคยหยั่งรากในผืนดิน ไม่ว่าตอนไหนก็คือฤดูใบไม้ผลิ ใช้น้ำถึง70%ของการบริโภคน้ำของมนุษย์ ในธรรมชาติทุกอย่างเชื่อมต่อกัน การเตรียมหน้าดินที่ขยายตัวออกไป และการปลูกพืชชนิดเดียวทำให้พยาธิเติบโต ยาฆ่าแมลงคือของขวัญอีกอย่างจากปิโตรเคมีถูกนำมาใช้ ภาวะข้าวยากหมากแพงกลายเป็นความทรงจำเลือนราง เรื่องที่น่าปวดหัวคือควรทำอย่างไรกับภาวะผลผลิตที่ล้นตลาดตอนนี้ ยาฆ่าแมลงกระจายสู่อากาศ ดิน ต้นไม้ สัตว์ แม่น้ำ และทะเล มันจะเจาะเข้าไปในใจกลางเซลล์ เหมือนเซลล์แม่ที่ทุกรูปแบบชีวิตมีเหมือนกัน มันเป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือไม่ เกษตรกรเหล่านี้ใส่ชุดป้องกันสีเหลือง พวกเขาคงรู้ดี การเกษตรแบบใหม่ทำลายการพึ่งพาของดินและฤดูกาล ปุ๋ยเคมีทำให้เกิดผลที่คาดไม่ถึงกับผืนดิน แต่ก็ถูกเพิกเฉย พืชผลเปลี่ยนแปลงดินและสภาพอากาศ เพื่อให้เกิดผลผลิตที่หลากหลายและขนส่งได้สะดวกที่สุด และเมื่อศตวรรษที่แล้ว 3 ใน 4 ของความหลากหลายที่เกษตรกรในอดีตพัฒนามานับพันปีได้หายไปจนหมดสิ้น อย่างที่คุณเห็น ปุ๋ยอยู่ด้านล่าง พลาสติกคลุมด้านบน เรือนกระจกที่อาเมเรียสเปน คือสวนผักของยุโรป เมืองที่มีรถบรรทุกนับร้อยมารออยู่ทุกวัน เพื่อนำผักเหล่านี้ไปส่งยังซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วทวีป ยิ่งประเทศเจริญเท่าไหร่ พลเมืองก็บริโภคเนื้อมากเท่านั้น จะเติมเต็มความต้องการจากทั่วโลกได้อย่างไร ถ้าปราศจากความช่วยเหลือต่อฟาร์มปศุสัตว์ในรูปแบบค่าย เร็วขึ้นเรื่อยๆ เช่นวงจรชีวิตปศุสัตว์ที่ไม่เคยเห็นทุ่งหญ้า การเร่งให้ได้เนื้อเร็วกว่าปกติเป็นงานประจำวันไปซะแล้ว ในลานอาหารกว้างใหญ่เต็มไปด้วยปศุสัตว์นับล้าน ไม่มีหญ้าแม้แต่ต้นเดียว กองทัพรถบรรทุกมาจากทั่วประเทศ นำข้าวถั่วเหลืองและอาหารโปรตีนสูงมาเป็นตัน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหลายตัน ผลลัพธ์ได้จากการนำน้ำ100 ลิตรมาผลิตมันฝรั่ง1 กิโลกรัม น้ำ 4,000 ลิตรสำหรับข้าว1 กิโลกรัม และน้ำ 13,000 ลิตรสำหรับเนื้อ1 กิโลกรัม นี่ยังไม่รวมน้ำมันในการผลิตและการขนส่ง การเกษตรของเราหันมาใช้น้ำมัน มันมีมากพอเลี้ยงมนุษย์บนโลกได้ แต่ความหลากหลายก็ถูกทดแทนด้วยมาตรฐาน มันเสนอความสะดวกสบายที่เราฝันถึง แต่มันก็ทำให้ชีวิตเราพึ่งพาน้ำมันอย่างสุดกู่ นี่คือช่วงเวลาใหม่ นาฬิกาของโลกพ่ายแพ้ให้จังหวะของเครื่องจักร ที่เจาะลงไปยังหลุมเก็บแสงยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มันทำงานอย่างสม่ำเสมอ หากสะดุดเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เราโกลาหล ทั้งโลกควรจะเอาใจใส่เครื่องสร้างจังหวะแห่งความหวังและภาพฝันเหล่านี้ ความหวังและภาพฝันเดียวที่เพิ่มขึ้นตามความต้องการ เพิ่มความฟุ่มเฟือยและความต้องการที่ไม่รู้จบ เรารู้ดีว่าน้ำมันอาจขึ้นราคา แต่เราปฏิเสธที่จะเชื่อ สำหรับเราหลายคน ความฝันอเมริกันได้ถูกสร้างขึ้นในชื่อที่เป็นตำนาน อย่างลอสแอนเจลิส เมืองนี้ทอดยาวไปไกลกว่า 100 กิโลเมตร จำนวนของรถนั้นเกือบเท่าจำนวนพลเมือง พลังงานแสดงโชว์สุดยอดแสงสีทุกคืน ยามกลางวันไม่ต่างอะไรกับเงาสีซีดเมื่อเมืองเต็มไปด้วยสีสันในยามค่ำคืน เร็วขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้นับระยะทางเป็นไมล์ แต่นับเป็นนาที รถยนต์เป็นผู้เขียนแบบชานเมืองที่มีแต่บ้านใหญ่โต ที่นี่ปลอดภัยจากอากาศที่เป็นพิษกลางเมือง บ้านหลังใหญ่บันไดสูงเบียดเสียดเต็มพื้นที่ รูปแบบของประเทศที่โชคดีจำนวนน้อยนิดกลายเป็นความใฝ่ฝัน มันถูกส่งผ่านทางทีวีไปทั่วทั้งโลก แม้แต่ที่ปักกิ่ง มันก็ถูกลอกแบบนำมาสร้างใหม่เป็นบ้านโหล ที่กวาดเจดีย์ออกไปจากแผนที่ ยานพาหนะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสบายและก้าวหน้า ถ้ารูปแบบนี้เกิดขึ้นในทุกสังคม โลกของเราอาจไม่ได้มีรถ 900 ล้านคันอย่างทุกวันนี้ แต่จะเป็น 5,000 ล้านคัน เร็วขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งโลกพัฒนาเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระหายพลังงาน เครื่องจักรขุดเจาะและฉีกกระชากผิวโลกออกมาทุกหนทุกแห่ง เพื่อหามรดกดวงดาวที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่กำเนิดโลก แร่ อีก 20 ปีข้างหน้า แร่จะถูกขุดออกมามากขึ้น ยิ่งกว่าช่วงไหนในประวัติศาสตร์มนุษย์ มันเหมือนสิทธิพิเศษ 80% ของแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ ถูกคนเพียง 20% นำไปใช้สอย ก่อนสิ้นศตวรรษนี้ การทำเหมืองมากจนเกินพอจะเข้าถึงแหล่งแร่เกือบทั้งหมดในโลก เร็วขึ้นเรื่อยๆ อู่ต่อเรือต่อเรือบรรทุกน้ำมัน เรือคอนเทนเนอร์และเรือบรรทุกแก๊สเพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมทั่วโลก สินค้าส่วนใหญ่เดินทางนับพันกิโลเมตรจากประเทศผู้ผลิต ไปยังประเทศผู้บริโภค ตั้งแต่ปี 1950 ระดับการค้าขายระหว่างประเทศพุ่งสูงขึ้น 20 เท่าตัว 90%นั้นขนส่งทางทะเล แต่ละปีมีการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ถึง 500 ล้านตู้ มุ่งหน้าไปสู่ศูนย์กลางการบริโภคของโลก เช่น ดูไบ ดูไบเป็นหนึ่งในไซต์งานก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุด เป็นประเทศที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจริงได้ อย่างเช่นการสร้างเกาะเทียมกลางทะเล ดูไบมีทรัพยากรธรรมชาติไม่มาก แต่ด้วยเงินจากน้ำมันทำให้สามารถนำเข้าวัตถุดิบและผู้คนจำนวนมากจากทั่วโลกได้ ที่นี่สามารถสร้างป่าบนตึกระฟ้า ตึกใหม่สูงกว่าตึกเก่า หรือการสร้างลานสกีกลางทะเลทราย ดูไบไม่มีฟาร์ม แต่ก็นำเข้าอาหารได้ ดูไบไม่มีน้ำ แต่ก็สามารถจ่ายค่าพลังงานจำนวนมหาศาลในการกรองน้ำทะเล และสร้างตึกสูงที่สุดในโลกได้ ดูไบแดดแรงตลอดทั้งปี แต่ไม่มีโซลาร์เซลล์ มันเป็นเมืองที่ยิ่งเยอะยิ่งดี จินตนาการแปลกประหลาดกลายเป็นจริง ดูไบเป็นเหมือนจุดสูงสุดของรูปแบบตะวันตก พร้อมรูปสลักสูง 800 เมตรจนถึงความทันสมัยล่าสุด ที่นี่ทำให้โลกตื่นเต้นเสมอ เกินพอดีหรือเปล่า ก็อาจจะใช่ ดูไบเลือกตำแหน่งของตัวเองแล้ว มันเหมือนประภาคารทางการเงินของโลก ไม่มีอะไรห่างไกลธรรมชาติเท่าดูไบ ไม่มีที่ไหนอีกที่ไม่ต้องพึ่งพาธรรมชาติเหมือนดูไบ เมืองนี้แทบจะเดินตามรอยของประเทศร่ำรวย เรายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่โลกให้มากำลังจะหมดแล้ว